สามสอง action
เขาจะมีคนร้องอย่างบน
ตอนนี้ครับเราก็อยู่อีกหนึ่งมุมนะครับของร้านผาลานตะวันรอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าสามารถมานั่งได้นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่ไม่ใช่โซนของ ทะเลสาบนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ แล้วก็สรุปคะแนนออกมาแล้วครับว่าร้านนี้นะครับ เราจะให้ สามจุดเจ็ดห้า คะแนนครับ เนื่องจาก ที่เราให้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ นะครับ ก็คือรสชาติอาหารที่อร่อยนะครับ แต่ว่าเรื่อง อ่าที่อ่าข้อดีก่อนนะครับ เราจะให้เรื่องของราคานะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ รสชาติของอาหารนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับ ที่เราจะให้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอ่าข้อด้อยก็จะมีเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ อ่า รสชาติของอาหารบางอย่างครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรา
คนจีนคนจีน
นะครับ
คนจีนหายแล้ว
มา <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ผู้ที่ประทานอาหารร่วมโต๊ะของเรานะว่าเขาจะให้คะแนน สามจุดเจ็ดห้า เหมือนเราหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหม
รสชาติ
บอกสาวอ่ะ
ทางรายการของเราให้
แต่จริงอ่ะ
อ่าคะแนนร้านนี้สาม สามจุดเจ็ดห้าครับ
จ้ะ
สามจุดเจ็ดห้า
ซาจะจ้ะ
อ่า คุณคิดว่า
คนหรือนกกระจอกวะ
ควรจะให้สูงกว่าหรือน้อยกว่านี้ฮะ
อ่า ยกเนี่ยฮะล่ะ
อะไรนะฮะ
ร้านนี้ผมยกนิ้วให้เลย
คนหรือนกกระจอก
ยก <laughs> ร้านนี้เขาบอกว่าเขายกนิ้วให้เลยครับ อ่าโชว์ครับยกนิ้วเลยหนึ่งสอง โอเคครับพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม
ยกสอนเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้าครับ